ถ้าอยากพักใจมานั่งเรือปู่สักวันไหม นี่คือเรือปู่พาเที่ยวเกาะกูด เป็นเรือขนาดเล็กที่พาเราไปเจอธรรมชาติแบบใกล้สุดใจ กิจกรรมแรกตกหมึก ดึงขึ้นมาสดๆจากทะเลแบบนี้เลย แล้วก็เอามาย่างกินกันตรงนี้นี่แหละ อาหารที่พี่ๆเขาเตรียมให้ก็คือแบบจัดเต็ม เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆ โคตรจะฟินเลยค่ะทุกคน ถึงฟ้าจะไม่ค่อยใสไม่เป็นไร น้ำใสและหาดยังขาว แล้วก็ถึงเวลาชิลพายเรือเล่นกันช้าๆ ฟังเสียงลมและคลื่นอย่างใจเย็น ทริปนี้มันไม่ใช่ทริปหรูอะไร แต่เราได้หมึกสด ได้หัวเราะ ได้ความสงบ และได้ใช้ช่วงเวลาร่วมกับธรรมชาติแบบจริงๆ เรือปู่พาเที่ยวเกาะกูด ทริปเล็กๆ ที่พาใจเราไปไกลมาก แค่วันเดียว ใจเราก็ได้พักแบบจริงๆ